อ่ะมาครับผมในโหมด Quick Play 6v6 กัน และเราจะเล่นด่าน ด่านอะไร Quick Play ไปซะแล้วมันกดเลงไม่ได้คุณลิดิม <laughs> มันกดเลงไม่ได้ และผมฉีกไงผมมานิวจังซิตี้และให้ลุก ไปว่าใครของจริงใครลูกหลักบิศาจ ดูเอาแล้วกันผมไม่อยากจะคุย เพราะว่าด่านที่ออกอ่ะก็คือด่าน
อะไรวะ
เฮ้ย <laughs> เอาผมได้ไงผมลูกรักบิศาจ
โอ้โหอันนี้คุณทำแบบนี้
อุ้ยเลตตี้เรามีแบบคน damage เพียบเลย <laughs> คนเล่น damage
จะเล่นแทงให้ครับ
โอเคครับ คุณพาฟี่นี่เล่นได้ทุก role เลยใช่ไหมเนี่ย โหดมาก
ก็เฟกไปเรื่อยแต่ไม่แบบว่า
โอ้ย flex ไปเรื่อย
ใช่
เหมือนคุณอาเหมือนกัน <laughs> ได้หมดเลยอ่ะ เก่งกันจังผมเล่นแทงไม่ได้
อนาคุณทำได้อยู่แล้ว
<laughs> โอ้ยมีหอกนะระวังเด้อเขาจะโดนดึงเอ่ย อึ๊บ ได้อยู่นะ ว้ายเพื่อนโดนดึง ผมเนตฮอกครึ่งหลอดโล ได้ไหมไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมฮิวให้
ได้ได้ได้
<laughs> เก่งมากเฮ้ยเดี๋ยวคุณอาร์มโดนชก
เบอร์ซี่เบอร์ซี่เบอร์ซี่
<laughs> เดี๋ยว เอ้ยตายแล้ว โดนจูโน่ไล่เตะอ่ะคิดดูแล้วกัน
อ้าวจริงเหรอ
<laughs> คุณอาร์มไปทำอะไรให้เขาหรือเปล่าเขาหมั่นไส้อ่ะ
อาจจะเห็นว่าตูดสวย
<laughs> โอ้ยแรงนะแรงนะอ้าวไปแล้ว
ว้า
ทำไมไม่อยู่กันก่อน
อ๋อขอบคุณขอบคุณ
<laughs> อุ้ยโดนว้ายตายเลย เอ้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่
เอ้า
ขอโทษครับ
<laughs> แย่ละ ไม่เป็นไรครับผมไม่รู้ว่าเขามา อุ้ย เกือบได้เนี่ย เก่งมากได้ฮันโซ คุณมิกซ์เป็นไงบ้างครับจังหวะนี้
จู โน่หลายรอบแล้วนะ
<laughs>
โอ๊ย แค้นแค้นแค้น
โดนจูโน่ไล่เตะ <laughs> น่าสงสารไม่นะ
แค้นเหลือเกิน
อุ้ยอุ้ยเวนเจอร์ข้างหลังเจ็บมากคุณพัฟฟี่เห็นไหมเห็นไหม ผมฮิวอยู่เล่นได้เล่นได้ผมจะมีนาโนให้ด้วย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่มี <laughs> 98อยู่ ได้อยู่ได้อยู่โอเคเล่นเลยเล่นเลย เอาเก่งมากเก่งมากยืนได้ยืนได้ เวนเจอร์มานะเวนเจอร์มา
โอ้เวนเจอร์เวนเจอร์
ไม่ตาย
ใช่ใช่ เวนเจอร์ตรงนี้ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยว ผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้วโอเค
ขอบคุณครับ
เอาไปคุณมิก ไปลำตึงๆ
เอ๊ะ
เฮ้ยใช่ปะเฮ้ยไม่ใช่คุณอาร์มเหรอเปลี่ยนตัวเหรอ
เอ๊ะ เอาคนไม่ใช่ คน หายไปไหนหมด เอ๊ะไม่ได้เปลี่ยนนะ
โอ้คุณอาร์มเปลี่ยนเป็นริปเปอร์เอาไปลำตึงๆละ <laughs> ผมนึกว่าคุณมิก <laughs> แย่ละ เอาไปครับ เก่งมาก
เรากำลังแบบเอ๊ะเอา ประมาณ4ตัวหายไปไหนหมด
<laughs>
อุตส่าห์อยู่กลางดง
เราโคตรโหดเลย <laughs> เล่นแมนตี้ก็สนุกดีนะแบบ จะได้ นัวนัว ไหวก็เข้าได้เลยผมมี nade ให้ ผมจะ nade เขา จริงๆอุ้ยคุณพัฟฟี่เจ็บมาก เห็นไหม อุ้ยฮอกมาหลับแล้ว อุ้ยระวังเวนเจอร์นะ อุ้ยเกือบ อุ้ย สวยมาก ว่ายแล้วผมอยู่ข้างล่างคนเดียว <laughs> ขึ้นก่อน เย้ย เฮ้ยเดี๋ยวหลับเวนเจอร์หลับเวนเจอร์หลับคุณมิกได้ไหมตรงนี้เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไร จะมา เมอร์ซี่ low มากเลยอ่ะ ตาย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 อุ้ย thank you ครับพี่บัวน่ารักมาก แอสยังอยู่ด้านบน ผมลงด้านล่างไม่ได้ ขอโทษนะคุณป๊อปปี้หิวไม่ได้
อืม ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวมาใหม่
โอเคครับ หลับไปหลับแล้ว คุณน้ำสนใจเปล่าเน็ตให้ไปลำลำ <laughs> ลำไปคุณน้ำ สวยมากไปแล้วเฮ้ยเดี๋ยวทำไมทำอย่างนั้น พี่บัว เฮ้ยหลับแล้วหลับแล้ว thank you ครับสวยมากฮอกอยู่นี่นะฮึบ อุ้ย thank you ครับคุณพัฟฟี่น่ารักมาก ข้ามันข้ามันสวยครับ
ได้
เย้อ้าว <laughs> พี่บัวปิวเลย
ได้
สวยครับสวยครับ สวยเลยครับ <laughs> โคตรดัว <laughs> มา พี่บัว skin สวยจัง แบบ มันดูแบบ tropical มากเลยอะ ธีม สวยมากๆ
โอเคโอเค
เน็ตแล้ว โดนะ โอ้ย ระวังลามันตานะลามันตาหลับ สวยครับ
หลัง
ข้างล่างมีคาซิดี้โลตายเก่งมากผมเนตโดนซัดเลยฮะลำตึงๆโอเค
ต้องชุบก่อน
เอ้าโดดลงเฉย จัดการจัดการ ไหวไหวไหวเอาเลยเอาเลยเอ้า <laughs> โดนพี่บัวดึง <laughs> ขอโทษนะฮิวไม่ได้
อ้าว
อีบัว
<laughs> พี่บัวเขาดึงผมไปอ่ะผมฮิวไม่ได้เลย เศร้า
ได้ครับ เขาน่าจะดึงเดี๋ยวเป็นผิด
โอ้ยแต่เขาแบบหวังดี แหละ
ง่าย
โอ้โห พี่บัว ผมลาบคุณน้ำแย่แล้ว
อุ้ยนึกว่าเพื่อน
<laughs> แย่แล้วเยอะ
นึกว่าเพื่อน
<laughs> โอ้แล้วผมอยู่อย่างคนเงาเงาเดี๋ยว <laughs> ผมอยู่กับคุณพาฟี่ก่อนไง มีแทงกล้ามโตคอยคุ้มครองอุ้ยเยอะมากคุณพาฟี่ถอยก่อน
โอ้
เยอะมากเยอะแบบตะโกน <laughs> ไปแล้วแย่แล้วแย่แล้ว
หนีหนี
ดีไงอ่ะ อยู่กัน 4-5 คนอ่ะ <laughs> ผมมีนาโน คุณอาร์มพร้อมหรือเปล่าล่ะ คุณอาร์มพร้อมหรือเปล่าผมมีนาโนนะ
ตาดีเกิน เออแป๊บนึง
<laughs> อุ้ยแล้วเขาไปแล้วไงไปเลยซิ่งคุณอาร์ม อ้าว <laughs> โดนดึง ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ว่า
อ้าลืมไม่มีอี
<laughs> สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วเอาใหม่เอาใหม่ คุณพาฟี่เจ็บมากรอแป๊บหนึ่งนะผมกำลังไป แล้วคุณมิกเปลี่ยนเป็นแบชชั่นไง เขาพร้อมจะบรืนแล้ว มาครับมาครับ
จะเข้าเลยไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
โอ้ย
ใช่ครับมีฟองนะ
โอเคพร้อมครับ อุ้ยอุ้ยสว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 ยมากฟองสวย ตาย ผมลาบผมลาบผมลาบ
ไม่ไหวไม่ไหว
<laughs> อย่าเด้ออย่าเด้อ
เมื่อกี้ฮอกอันติเหรอ
จูโน่โลมากใช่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 
ใช่ใช่
ตายตายจูโน่โล
อันติเพื่อนเธอคนเดียว
ไม่ตายสักที เอ้ยเน็ตโดนตายสวย ผมยังอยู่ เอ้ยลำตึงๆว้าย เฮ้ยไม่โดน <laughs> โอ้โหโดดทำไมวะเนี่ย <laughs> แย่แล้ว อ๋อเดี๋ยว <laughs> คุณวิขาเป็นอะไรไปโรงพยาบาลเปล่า <laughs> ไปทั้งอะไรฮะไปทั้งแบชชั่นเลยเหรอ ใช่เนาะ แบชชั่นมีซ่อมตัวเองไม่ใช่หรอ <laughs> อย่างจี้เลย ขอประแจหน่อย อย่างชอบเลย น่ารัก มาครับมา ลีลีลี อุ้ยยิงเจ็บแล้วน่ะ อุ้ย ผมมีเน็ตนะ ผมเน็ตแล้วโดน เบิ่มเบิ่มเลยเบิ่มเบิ่มเลย อุ้ยคุณอามเจ็บ อยู่ก่อนอยู่ก่อน ปึ๊บ ไปเลยคุณอามซิ่ง เน็ตแล้วโดน โอ้ย รับหอกเน้น เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 ซ่า โอ้โหหอกเน้นๆ เต็มหน้าเลย
นี่แค้นหนูนะคะเนี่ย
เพราะฉะนั้นเราก็มาใหม่ฮะอุ้ยแล้วคุณพัฟฟี่เปลี่ยนเป็นโอลิซ่าเลยไง เขาโกรธแล้ว จัดการเลย
จริงพวก
มีอันตีนะ
เดี๋ยวผมยิวให้เต็มที่ เดี๋ยวผม target เลย ผลป้อม
โอ้โหป้อม
ปืน ท็อปยอน
อีกแล้วค่ะอีกละ
สวยครับ โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เกือบตาย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะฮิวแล้วฮิวแล้ว สลีปโดน หลับฮอกหลับ อาซิดี้ระวังนะ เน็ตโดนฮอกฮอกโลครึ่งหลอดครึ่งหลอดฮอกก่อนฮอกก่อนสวยครับ เจ๋งมากเจ๋งมากทีนี้เราได้ละ ท็อปยอนตรงนู้นนะ โอ้โห งานหยาบเลย คิวก่อนอึ๊บ
เออช่วยด้วย ไอ้เหี้ยโอ้โห ฉันจะได้ยังไงวะ
โอ้ยเยอะไปหมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะครับ ไป คุณบัฟฟี่สู้ๆ <laughs> 2โอ้โห 3-1 4-1
เออ อีกแล้ว
ไหวแบบเสียงสั่นๆนะ <laughs> ไหวแบบเสียงสั่นๆจูโน่ <laughs> จูโน่โลมากเลยหนึ่งจริงๆเลยแบบหนึ่ง โอเคเราค่อยเล่น โอ้ เดี๋ยวผมขอเน้นฮิวคุณราฟี่ก่อน อุ้ยเจ็บแล้วนะผมเน่นะ อุ้ยโลมากสวย ผมสลีปไม่โดนครับขอโทษ <laughs> เอาให้ตายเลยคุณอามา สวย ว้าย ผมมีสลีป โอ้ยเดี๋ยว โดนเมอร์ซี่ชก เน็ตนะตึ้มเน็ตแล้วเน็ตแล้ว ครึ่งหลอดครึ่งหลอด หลับท็อปยอนด้านบนเอาไปคุณเพิ่มพี่ <laughs> ลิทันแล้ว โอ้โหเยอะจังเลย
เอ้ย
โอลิซ่าโล
มือที่ตายมือที่ตาย
ตายซะ โอเคโอเคสวยครับฮอกดึงแล้วนะ
พยายามจะฆ่าตัวมาก
ผมหลับผมหลับ เอาเลยเอาเลยโลโลโล สวยครับ อึ๊บ เน็ตนะ โดนสวย
ตายแล้วตายแล้ว
เย้
เอ้ยกลับมาดิ
ฮะ
ขี่มา
<laughs> อะไรนะ เกิดอะไรขึ้น
นะครับ
โอเคครับสวยครับ นิดเดียวนิดเดียว คุณน้ำคุณน้ำคุณน้ำ อึ๊บเด็ดแล้วเด็ดแล้ว
เอาสินะ
ว้าย เก่งมากท็อปโยนท็อปโยนรับ เออ เมอร์ซี่เมอร์ซี่เมอร์ซี่โลเมอร์ซี่หนึ่งเมอร์ซี่หนึ่ง เอ้ยคุณเอาเดี๋ยว <laughs> โดนสกัดดาวลุง
อาตีผม
โอเคโอลิซ่าตาย <coughs> จบแล้วใช่ไหม
เอ
เย่เก่งมากทุกคน ไหนซื่อไหนซื่อ และเราจะเลือกด่านอะไรกันดีผมว่าต้องสู่ราวาสไหมล่ะทุกคนแบบว่ามันจะได้นัวๆตึงๆไปเลย ใช่ไหม ด่านนี้โอ้โหแล้วทำไมคนเล่น Circuit Royale เยอะจังอะ อันนี้หนุกกว่าเชื่อผม เชื่อผมได้ไหมล่ะ ได้หรือเปล่า และ เลขที่ออกนั่นก็คือ ก็ <laughs> แล้วผมได้อะ <laughs> ผมได้อีกแล้วอ่ะ
โอ้โหคุณทำบุญด้วย ทำบุญวัดไหนเนี่ย
<laughs> ผมลุกลักวิสาดวันนี้ <laughs> ใจเย็นนะ <laughs> เจ้าคอยไปไล่ฟาดกันเลยเหรอ คุณมิก ใจเย็นๆนะ ฟาดป้อมก็ดีแล้ว อย่าไปฟาดเขาเลยสงสาร
โอ้ยละหาย
อู้ เฮ้ยตีที่แล้วนี่ใช่ไหมมิดเนี่ยจำได้
โอ้บใช่ เออใช่ใช่ ต้องมาเจออะไรหาย
โอ้ คุณอาร์มจัดการมันไงคุณอาร์มแบก หลับเอ้า <laughs> โดนชกพอดีได้แล้ว <laughs> ได้ด้วยเหรอ What ผมไม่ได้ดูฟีดเมื่อกี้ ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เห็นฟีด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ ได้แอสอุ้ยได้แอสด้วย อุ้ยอุ้ยแอสโลมาก เน็ตไม่โดน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอเคครับช่วยให้แล้ว โอ้โหจะสลีป เฮ้ยเฮ้ยแย่ละงานงอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอโทษนะ <laughs> อยู่ใกล้ไปหน่อยว้าย สวยมากเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท็อปยอนท็อปยอน <laughs> ใจเย็นนะ <laughs> แล้วเขาได้ด้วยไปทุบมอยล่าตาย what the hell โบ ของจริงวะ
แอดยูดีดี
เน็ต
นี่เคสอะไรกันปะเนี่ย
ทึมโดน เอา สลีปโดน สวยมากคุณพัฟฟี่อาวุธหลักใหม่ <laughs> อุ้ย โอ้ เอาไปก่อนเอ้าโยนนาโนไปแล้วมันหายไปเลย ไม่มีใครได้นาโนด้วย
เอาเมื่อกี้โยนให้เหรอ
ผมโยน ให้โอลิชาแต่ว่าผมไม่ตายอ่ะแบบ
อ๋อ
ใช่นั่นแหละ ปึ๊บ อุ้ย ระวังนะผมฮิวอยู่ มันมาอีกแล้วเดี๋ยวหลับมอยล่าไว้ใครกระทืบได้กระทืบเลยนะ อุ้ย ฮิวก่อนฮิวก่อน ฮิวกันก่อน รีไหมรีไหม
กลับแล้ว
เลี้ยงก่อนนะ ว้ายแล้วเขาโล่อยู่ไง ยิงไม่เข้าเลยฮะมันมีโล่ เล่นลำบาก มาใหม่มาใหม่ มา ฮิว โอ้โหเดี๋ยวเยอะจังอะ ลองดูผมวิ่งดิ <laughs> มันวิ่งไวมากเลยนะอ๋อที่เขาบัฟวิ่งไวมาปะ <laughs> แต่วิ่งน่ารักจังอะ <laughs> วิ่งต้มเตี้ยมน่ารักมากเลยอะ โอ้เจ็บเจ็บเดี๋ยว ดูเปิดอะพี่ <laughs> โอ้ยเราก็ดูตลอด ไปพอยกันไปพอยกัน อุ้ยคุณน้ำฮึบเอ้า
โอ้ยขอบคุณครับ
มีคนดึงแล้วสวยมากสวยมากสวยมาก ฮึบ
โอ้ยเป็นหมันเป็นหมัน
เข้ามาด้วยเข้ามาด้วยซัดเลยตายผมก็ตาย what
วาร่ามันแบบสายตูดมาก
เอาใหม่ <laughs> เอาใหม่นะ โอ้โห ยิงแรงจังอะแอดเขาอะ คุณมิกไปซัดมันไปทุบมัน <laughs> เย้ ตายเลย โอ้โหแต่ละอย่าง โอ้โห แล้วเรารอดไงอะ ประตูปิดอะ เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้ประตูมันปิดด้วยเหรอ จำได้ว่าเหมือนมันเปิดนะ <laughs>
อ๋อเออใช่มันปรับแมปให้เล็กลงหรือเปล่ามันเลยปิด
เออไม่แน่ใจแต่ผมจำได้เหมือนมันเคยเปิดอะผมไปแล้วประตูมันปิด <laughs> ตายเลย เออรีก่อนรีก่อนโอ้เขาแรงมากเลยมอก้า โอ้ยดู มาฟี่ไหวไหม มาแล้วมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยดู มอก้ามันน่ากลัวจัดแล้วมันมากับ ไออะไรนะซาเลีย โล่แบบเบิ่มๆเลยอ่ะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวนะเจนะคุณประคุย เอ้ยคุณอามเก่งมาก ซัดต่อปะล่ะคุณอาม ชกมันเออชกมันอีกทีหนึ่ง จะตายแล้วจะตายแล้วมอก้าเออ
เออจะตายไปกัน
<laughs>
Thank you
ไม่ทัน มวยล่ามาด้านหลังระวังนะ เทียบอยู่นะเราแป๊บนึง ไม่นะคุณอาม ฮึบโดด
แรงเกินไป
<laughs> โอ้มันเบลนเบบี้เบิร์นน่ะ โอ้โห โอ้ย ไม่เอ้า <laughs> ขอโทษ
Thank you
<laughs> โยนติด โยนเล่มติดเกือบตายไว้ตายเลย อึบอึบยวนก่อนยวนก่อนยวนก่อนไม่ตาย <laughs> ไม่ตายเอาตายแล้ว แย่ละ แย่ละ
อ่า สุด
อุ้ย thank you ค่ะพี่บัวน่ารักมาก เฮ้ยเขาปรับแมปใหม่มันไม่มีที่ขึ้นตรงนี้แล้วหรอ อันนี้ปรับรอบสองมะ จำได้ว่ามันยังมีที่ขึ้นอยู่นะ โอ้โห
ไม่แน่ใจแต่เขาปรับแน่
น่าจะปรับอีกกับคุณนามคือผมจำได้ว่าที่เขาปรับล่าสุดมันมีที่แบบ ขึ้นไฮกราวอยู่ตอนนี้ไม่มีแล้วอ่ะ อุ้ยจะตาย ทำไม damage น้อยจัง <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้ทุกอย่างเลย thank you ครับพี่บัว ขอบคุณนะครับ อย่ามาดูดผม เฮ้ยอย่ามาดูดผมขอร้อง reload แต่เกี้ยวครับพี่บัวน่ารักมากขอบคุณมากครับรักเลย
อยู่ไหน
Love you 3000 ครับ <laughs> พี่บัวน่ารักมาก save สุดๆ เอ้าเขาออกเขากลัวคุณนามไง เขาเลิกเลยอ่ะ
อืม
<laughs> โอ้ยเก่งมากคุณปั๊ฟฟี่ เอาคุณมิกเออ อุ้ยเกือบตาย อุ้ยโลมากเลยอ่ะ นู่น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 โลโลสวยมากเก่งมาก
ดิบ้า
เย่ อ่ะ <laughs> เราไปไล่ทุบเขาไงเจอเขาทุบกลับอุ้ย
อ้าว
อุ้ยคนนี้แบบตอดเก่งจังเลย เก่งมาก อุ้ยระวังนะมาแล้ว ฮึบ ฮึบ โหโหคุณอามโห โหแป๊บเดียว ฮึบ เออจูโน่ตายเก่งมากครับ สวยครับอ่ะ ยิงต่อยิงต่อสวย เก่งมาก ระวังเกจินะเกจิโลเกจิหนึ่งตายมอยล่ากระทืบมันคุณมิกกระทืบมันเอ้ยมันอยู่นี่
ไปไหนแล้ว
<laughs> มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เราโดนจุกไง เอาเรามาว่ะพอยแรกเรา comeback คุณน้ำตรงนี้มันมีเหวนะ
เอ้ยไม่ตกหรอก ก็ว่าไป
เอ้ย เราแค่บอกเฉยๆเราไม่ได้บอกว่าคุณน้ำจะตกไงอากาศร้อนๆว้ายแรงไม่ทัน
แต่ละคนนะแต่ละโอ้ย
ตาย อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับ เฉาก๊วยชากังลาว อุ้ยดับ เอาเฮ้ยแรมชึบ
นานพี่รักผมขนาดนี้เลยเหรอ
เอารอดฮะ เก่งมาก ตาย
เชื่อไม่
ฮึบ เอา
โอเค
<laughs> ขี่ไม่ถึง
โอเค
ระหว่างนั้นเกจิเขาแบบพืดปาดมากเลยอ่ะ โอ้โหหมดเลย โอ้โห สู้เขาอุ้ยสวยเลยสวยเลยติดม่วงติดม่วงกระทืบ <laughs> แล้วดูคุณมิกนะไปทุบเบลก้า อู้ ระวังระวังระวัง เกจิอยู่นี่ทุบมันทุบมันคุณมิกทุบมันกระทืบ เก่งมากครับ ทุกคน เอ้ยสวยครับ เย่มอยล่าอีกตัวหนึ่ง มอยล่าไปไหนอะแถวนี้ โล โลมาก เย่ โอ้ หายไปน้ำเลยคุณน้ำ <laughs> ยืนอีกหน่อยนี้ไม่น่ารอดนะ เอาโดนย่ำกระหม่อมเลยไง เราไปไล่หวดเขาแบบนี้ไม่ได้นะ <laughs> โดนย่ำกระหม่อมเลย อึ๊บ อุ้ยคุณอาไหวไหมไหวไหม ไม่น่าไหวเดี๋ยวโอเคอุ้ยรอดได้ไง What รอดได้ไงวะ <laughs> เก่งมาก
ไม่รู้เหมือนกัน
เจ็บตาย เบชั่น คุณพอฟี่ เขามาดิฟคุณอ่ะคุณยอมหรือเปล่า จัดการเขาเลยให้รู้ว่าใครแบชชั่นตัวจริง เอาแล้ว แลม สวย ต่อครับต่อครับ <laughs> ดูนะดูนะดูเขาไปทุบนะ
อย่าอย่าอย่า อ๋อ
เขาไปทุบไม่หยุดเลย เก่งมากทุกคน อีกนิดเดียวเราจะชนะแล้ว และคือเรามาเพื่อชนะใช่ไหมเราไม่ได้มาเพื่อแพ้แพ้คืออะไรสะกดไม่เป็นครับ ลุย เฮ้ยเดี๋ยว มันหนีเลยนะ แม่ เข้าไปยังหง โอ้ย
พี่
<laughs> วายไม่ตายครับผมแลม แย่ละ
ใส่
อันนี้
เฮ้ย
ทุกอันเลย
น่าจะตาย
ถอยแล้ว
ครับน่า
เอ้าอุ้ยคุณน้ำสวยมากกลับมาก่อนกลับมาก่อนกลับมาก่อน
แม่จ๋า กลัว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 
เฮ้ยเกจิหลังเกจิหลังเกจิหลัง ระวังระวังคิว
พี่แคนไหมคะ
เอารอดอยู่รอดอยู่ เฮ้ยมอก้ามา วัด
อู้อี
เอ้ยตายเลย
พี่แคนไหมคะพี่ดูแคนนะ
น่าจะแหละเราไปเล่นเขาเยอะไงอะ
ยังไม่ได้เล่นอะไรเลยเยอะเยอะเลยค่ะ
ยังไม่ได้เล่นชกเอาชกเอา ผมมีอันตี้ผมมีอันตี้พร้อมหรือเปล่า โอ้โหไม่น่าพร้อมนะอย่างนี้เดี๋ยว
ยังไม่พอไม่พอไม่พอ
ไปเลยซัด มอก้าโล เอาให้ตาย ใช่
เกนจิเกนจิ
ผมตายเพราะเกนจิ ไหวไหม สู้สู้สู้เขา มอก้าโลเอ้ยเฮ้ย
พี่ด้วย
เฮ้ยได้ด้วยเหรอคุณมิก มาแล้วมาแล้วไปคุณแปะกล้วย ฮึบ ฮึบ โห เหมือนเกนจิมานะเกนจิมาฮึบ ระวังนะระวังนะ
โอ้โหพี่
ไปไหนเราไปไหนเราฮะเล่นเยอะเหรอ เออ <laughs> ผมไปไล่ทุบไม่หยุดเลย นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวคุณปากกล้วยอึดใจเดียวแข็งใจไว้ ตายสวย ระวังมอก้าครับมอก้ามันเบิร์นอยู่ อีกนิดนึง แล้วไม่ทัน โอ้ย
เห็นปะ
สวยมากสวยมากสวยแล้วสวยแล้ว ลูซิโอลูซิโอ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไม่ทัน
เกือบแล้ว
<laughs> เก่งมาก <laughs> เก่งมากทุกคนใน try ครับเก่งมากเก่งมาก